สวัสดีครับ ชาวราศีตุลทุกท่าน วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ทำนายดวงชะตา คำทำนายตรงนี้เป็นคำทำนายเฉพาะช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนธันวาเท่านั้น เรามารับดูรับฟังกันนะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะสื่อเรื่องราวชีวิตผ่านไพ่มาบอกอะไรกับพวกเราบ้าง มาเริ่มกันที่แง่มุมของทรัพย์สินเงินทองกันก่อน ในระยะนี้นะเจ้าชะตาก็ยังอยู่ในช่วงจังหวะที่การเงินการทองเนี่ยมีโอกาสเข้ามา แต่ก็ต้องประคับประคองในเรื่องของรายจ่ายให้ดี เพราะว่าเป็นหน้าไพ่ที่ให้ความหมายมาว่า เอ่อ เข้ามาเท่าไหร่ก็มีโอกาสที่จะออกไปเท่านั้น การที่เจ้าชะตาเนี่ยอยากจะเก็บออมให้ได้ในระยะนี้ คงจะต้องพึ่งในเรื่องของการมีสติ การยับยั้งชั่งใจนะ การตัดอกตัดใจจากสิ่งที่ไม่จำเป็น ไม่อย่างนั้นในเรื่องของการเก็บออมนะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากพอสมควรเลยในระยะนี้ แต่ถ้าท่านใดนะ ที่มีโอกาสหรือมีเป้าหมายนะ ที่จะคิดลงทุน ที่จะคิดเปลี่ยนแปลงชีวิตในอนาคต ในระยะนี้ดวงชะตาน่ะ จะทำแล้วดีนะ การที่เรามีเป้าหมาย การที่เรามีโอกาสที่จะโฟกัสไปที่การลงทุนหรือธุรกิจต่างๆ จะส่งผลดี แถมเจ้าชะตาเนี่ยยังจะมีโอกาสได้รับการอุปถัมภ์การช่วยเหลือจากบุคคลนะ ทั้งภายในภายนอกนะ ในแต่ละส่วนแต่ละฝ่ายเป็นอย่างดีด้วย เพราะฉะนั้นจากหน้าไพ่โดยรวมเนาะ ก็ขึ้นอยู่กับตัวเจ้าชะตาแล้วแหละ ว่าจะบริหารจัดการทรัพย์สินของตนเองยังไงนะ ถ้ามันหมดเปลืองไปกับสิ่งที่เป็นความฟุ่มเฟือยนะ มันก็จะหมดไปแล้วหมดเลย แต่ถ้าเราเอามาลงทุนเอามาบริหารเอามาจัดการ จะมีโอกาสประสบความสำเร็จในอนาคต เพราะฉะนั้นเนาะ ในเมื่อเรารู้ว่ามันต้องหมด เราก็ควรจะเลือกนะ เอามาทำสิ่งที่มันจะส่งผลดีในอนาคตก็แล้วกันนะ อาจารย์ก็ฝากไว้ ส่วนในแง่มุมของบ้านช่องที่อยู่ที่อาศัย ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆ หรือพวกยวดยานพาหนะต่างๆ ในระยะนี้นะ เจ้าชะตาก็อาจจะมีปัญหาทั้งภายนอกภายในเกิดขึ้นได้เช่นกัน บางคนก็อาจจะมีปัญหาภายในครอบครัวนะ เช่นความขัดแย้งต่างๆ ความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน หรือใครที่ทำธุรกิจนะ ไม่ว่าจะเป็นการจะซื้อจะขาย การจะซ่อมแซมบำรุงสิ่งต่างๆ ในระยะนี้ ก็มีโอกาสนะ ที่จะมีเรื่องราวขัดอกขัดใจหรือมีปัญหากับผู้ที่เราติดต่อผู้ที่เราประสานงานด้วย มักจะมีโอกาสที่จะได้รับความขัดแย้ง หรืออาจจะมีโอกาสที่จะต้องพบเจอในเรื่องของคนที่จ้องจะเอาเปรียบเรา หรือมาทำให้เราเดือดร้อน ให้ระมัดระวังนะในเรื่องของเอกสารสัญญาข้อตกลง ให้ระมัดระวังในเรื่องของข้าวของหรือทรัพย์สินต่างๆ อาจจะมีการชำรุดสูญเสียสูญหายเกิดขึ้นได้ในระยะนี้ ต่อมานะก็จะเป็นเรื่องของการงานการค้าการขายการลงทุนต่างๆในระยะนี้หน้าไพ่เนี่ย ถือว่าโดดเด่นนะเพราะเป็นหน้าไพ่ที่ดีมากในสำรับอยู่ใบหนึ่งนะก็จะมีในแง่มุมของการเอื้อประโยชน์ให้กับเจ้าชะตาไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จนะที่จะมาจากความรู้ความสามารถของตนเองหรือผู้หลักผู้ใหญ่เกื้อหนุนก็มีโอกาสเกิดขึ้นใครที่ทำการค้าการขายการลงทุนต่างๆในระยะนี้ก็อยู่ในช่วงจังหวะที่เจ้าชะตานะมีแนวโน้มที่ได้กอบโกยหรือมีโอกาสมีช่องทางใหม่ๆดีๆเกิดขึ้น หรือประมาณประมาณว่าไงดีประมาณว่าที่เขาพูดกันนะว่างานดีเงินปังนะในจังหวะนี้ในระยะนี้ชาวราศีตุลมีโอกาสได้ประสบ แต่ก่อนอื่นเลยนะก่อนที่เราจะไปรับฟังอาจารย์สรุปคำทำนายให้อาจารย์จะขอแทรกสักนิดนึงในเรื่องของกองบุญ ก็ขอเรียนเชิญกัลยาณมิตรนะทุกคนทุกท่านนะที่มีกำลังทรัพย์หรือผู้ที่มีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนา มาร่วมบุญร่วมกันสร้างนะเป็นมหาบุญมหากุศลร่วมกันที่จะมาบูรณะวัดร้าง วัดนี้เป็นวัดที่กรมศิลป์เนี่ยเข้ามาตรวจสอบแล้วนะก็มีอายุการก่อสร้างเนี่ย สามถึงสี่ร้อย ปีปัจจุบันนี้ก็มีการปล่อยปละ ละเลยนะอย่างยาวนานมากๆจึงมีสภาพที่ ทรุดโทรม ชิ้นส่วนสำคัญนะที่เป็นองค์พระหรือสิ่งที่เกี่ยวข้องกับสถานที่แห่งนี้ก็จมลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาหลายชิ้นนะก็ได้มีการเก็บกู้ขึ้นมาดังรูปที่อาจารย์ได้ลงไว้ให้ตั้งแต่ต้นคลิป ปัจจุบันนี้นะอาจารย์ก็รวบรวมกำลังทรัพย์นะ จากการบอกบุญกัลยาณมิตรนะร่วมกับทางพระ ทางหลวงพี่ต่างๆ ก็ได้มีการบูรณะซ่อมแซมกันอย่างต่อเนื่อง ก็ถือว่ามีความคืบหน้ากันพอสมควร แต่เนื่องด้วยปัจจุบันนี้นะการที่จะทำให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเนี่ยก็ยังต้องใช้กำลังทรัพย์ที่มากมายพอสมควรนะก็ขอฝากกันแล้วกันนะกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านที่พอที่จะ ร่วมด้วยช่วยกันได้นะจะได้เป็นมหาบุญมหากุศลติดตัวเราไป ส่วนท่านใดนะที่สนใจจะตรวจดวงชะตากับอาจารย์เป็นการส่วนตัวเป็นการเทียบเคียงตำราโหราศาสตร์นะ ไม่ว่าจะเป็นตำราลัคนาพระรามเดินดงเลขเจ็ดหลักเข้าฐานกราฟชีวิตเราก็มีการถามตอบผ่านไพ่ศักดิ์สิทธิ์จิตสัมผัสเฉพาะด้าน ซึ่งการตรวจดวงชะตาเป็นการส่วนตัวเนี่ยก็จะค่อนข้างแตกต่างมากๆนะกับการที่เรามาฟังลัคนาหรือราศีที่หน้าช่องของอาจารย์ เพราะเป็นดวงชะตาที่เจาะลึกนะเฉพาะรายบุคคลดวงหนึ่งดวงเดียวเลยไม่ได้ปะปนกับดวงผู้อื่นผู้ใด จะมีการเทียบเคียงแล้วก็มีความแม่นยำที่สูงกว่า เหมาะสำหรับการวางแผนอนาคตหรือการตัดสินใจสิ่งต่างๆแต่ส่วนตัวของอาจารย์เองนะก็จะมีข้อเสียอยู่นิดนึงนะเพราะว่าอาจารย์เป็นคนที่สื่อดวงชะตาแล้วทำนายตรงๆอาจารย์จะไม่ใช่สายฮิวใจใครถ้าใครที่ต้องการจะฟังคำทำนายแล้วต้องการเฉพาะด้านดีหรือความสบายใจเพียงด้านเดียว อาจารย์ก็ไม่สามารถที่จะทำให้ได้นะก็ขอเกริ่นบอกไว้ก่อนนะเพราะว่าอาจารย์ พยายามจะเน้นย้ำได้เลยกับทุกๆคนเลยนะว่าอาจารย์ไม่ใช่สายฮิวใจ ก็ขอฝากทุกเราทุกคนไว้ด้วยนะจะได้เข้าใจจริตของอาจารย์ โอเคนะสิ่งที่อาจารย์เกริ่นก็จะประมาณนี้ก็มารับฟังดวงชะตากันต่อเลย เรื่องต่อมานะก็จะเกี่ยวข้องกับโชคลาภต่างๆในระยะนี้หน้าไพ่เนี่ยให้ความหมายขึ้นมาในลักษณะที่เจ้าชะตาจะมีโชคลาภจากความรู้ความสามารถของตนเองเป็นหลัก นั่นก็หมายความว่าใครที่ทำธุรกิจทำอาชีพนะในรูปแบบใดๆก็แล้วแต่ในระยะนี้จะมีโอกาสที่เจ้าชะตาเนี่ยจะมีโชคมีลาภจะสามารถตั้งเนื้อตั้งตัวได้มีความมั่นคงเกิดขึ้น ปัญหาหรืออุปสรรคมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นบ้างแต่ก็เป็นหน้าไพ่ที่มีความหมายว่าอาจจะมีความยากความลำบากหรือมีเรื่องที่แบบเหมือนกับว่าเราทำไปแล้วเราอยากได้แบบนี้เลยมันจะยังไม่ได้จะได้ยากได้ช้านะจะเป็นแง่มุมที่เจ้าชะตาจะต้องแก้ปัญหาแก้อุปสรรคไปก่อนแต่สุดท้ายแล้วความสำเร็จมันจะเกิดขึ้นแน่นอนโชคลาภมันจะมาแน่นอน ต่อมานะก็จะเป็นแง่มุมของปัญหาหรืออุปสรรคต่างๆที่เจ้าชะตาจะต้องระมัดระวังไว้สักนิดนึงด้วยหน้าไพ่ใบนี้นะจะสื่อขึ้นมาในลักษณะของความสุขกายสบายใจนั่นก็อาจจะหมายความว่าในระยะนี้เจ้าชะตาเนี่ยจะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องระมัดระวังนะอาจจะมีแง่มุมของการที่ มีเรื่องให้เราต้องใช้จ่ายเงินเพื่อซื้อความสุขความสบายใจหรือของที่มันจำเป็นของที่มันต้องมีของที่มันมีแล้วได้แล้วจะทำให้เรามีความสุขหรือบางคนก็อาจจะหมดเปลืองไปกับ คนใกล้ตัวคนใกล้ชิดนะเพื่อที่เหมือนกับว่าเขามีความสุขเราก็มีความสุข เป็นแง่มุมที่ขึ้นมาเตือนเนาะให้เจ้าชะตาเนี่ยเรามาระวังในเรื่องของการใช้จ่ายความนึกคิดต่างๆที่เป็นไปเพื่อความสุขความสบายใจ แต่อาจจะทำให้ตนเองเดือดร้อนได้ในอนาคต แล้วก็ยังจะรวมไปถึงในระยะนี้เจ้าชะตามีโอกาสที่จะได้ไปงานสังสรรค์ออกงานสังคมนู่นนี่นั่นจิปาถะต่างๆนานานะก็จะเป็นเหตุที่ทำให้เจ้าชะตาเนี่ยอาจจะมีความสุขมีความสบายใจนะมีโอกาสได้ entertain เอ่อแต่ก็จะเป็นแง่มุมที่เจ้าชะตาจะต้องสูญเสียทรัพย์สินไปจำนวนมากเหมือนกัน ในแง่มุมของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บต่างๆในระยะนี้เจ้าชะตาก็จะต้องระมัดระวังเนาะในเรื่องของระบบภายในนะเพราะว่ามันเป็นในเรื่องของหน้าไพ่นะที่ให้ความหมายมาในแง่มุมของกรรมเก่าวิบากกรรมหรือโรคเก่าๆเช่นหน้าไพ่แบบนี้นะในบางคนบางท่านอาจจะเจ็บป่วยอยู่แต่ไม่รู้สึกตัวนะในระยะนี้ก็อาจจะมีโอกาสที่โรคภัยไข้เจ็บเหล่านั้นวิบากกรรมเหล่านั้นจะออกมาแสดงผล รวมไปถึงวิบากกรรมเคราะห์กรรมที่มาจาก การกระทำหรืออุบัติเหตุต่างๆแบบฉับพลัน ในบางคนบางท่านก็อาจจะมีในเรื่องของภัยพิบัติทางธรรมชาตินะก็มีโอกาสเกิดขึ้นด้วย เป็นหน้าไพ่ที่สื่อขึ้นมาเตือนนะให้พวกเราเนี่ย ขวนขวายในเรื่องของการประพฤติปฏิบัติธรรมหรือการสร้างบุญสร้างกุศลเพื่ออุทิศให้กับผู้ที่เราเนี่ยได้เคยล่วงเกินเขาไว้นะเพราะว่ามันมีในเรื่องของวิบากกรรมกรรมเก่าการกระทำเก่าๆเนี่ยติดตามเรามาอยู่ การสร้างบุญสร้างกุศลการประพฤติการปฏิบัติธรรมจะส่งผลดีนะสิ่งต่างๆที่เป็นความทุกข์ความไม่สบายกายความไม่สบายใจจะได้ทุเลาเบาบางลงไป ในแง่มุมของความรักคนรักคู่ครองในระยะนี้เจ้าชะตาอาจจะมีโอกาสที่จะกระทบกระทั่งกันนะมีเหตุจาพูดคุยอะไรกันแล้วไม่เข้าหูเข้าตาหรือบางทีตอนนี้อาจจะเป็นจังหวะที่ยืนหายใจอยู่เฉยๆนะก็มีโอกาสที่จะได้รับความผิดได้ เพราะหน้าไพ่ชุดนี้นะจะสื่อขึ้นมาในแง่มุมของอารมณ์ซะมากกว่า ว่าตัวเราหรือคนรักคู่ครองของเราเนี่ยเขาอาจจะมีเรื่องเหนื่อยๆเรื่องยุ่งยากมันมีโอกาสสูงมากนะที่ชีวิตคู่ในระยะนี้อาจจะมีโอกาสได้รับความหงุดหงิดเข้ามากระทบกระทั่งมีอารมณ์พาลมีเรื่องหัวเสียเกิดขึ้น เป็นหน้าไพ่ที่สื่อขึ้นมาเตือนนะว่าอาจจะมีเหตุกระทบกระทั่งกันไม่ว่าจะเป็นทางกายทางวาจาทางใจสิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนมีโอกาสที่จะกระทบแล้วบานปลาย เป็นหน้าไพ่เนาะที่ให้เจ้าชะตาเนี่ยระมัดระวังหรือหลีกเลี่ยงในเรื่องของการต่อปากต่อคำหลีกเลี่ยงในเรื่องของการกระทบกระทั่งกันนะจะได้เซฟในเรื่องของปัญหาความขัดแย้งที่จะบานปลาย หรือถ้าใครสะดวกที่จะฝึกจิตฝึกใจนะเรียนรู้ในเรื่องของการปล่อยวางสิ่งต่างๆก็จะเป็นเรื่องที่ดี อ่ะโอเคอาจารย์ก็จะมาสรุปคำทำนายโดยย่อนะแต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปฟังด้านที่ดีอาจารย์จะขอพูดถึงในแง่มุมที่พวกเราเนี่ยจะต้องระมัดระวังกันก่อน ในระยะนี้ก็จะมีโอกาสเนาะในเรื่องของความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นอาจจะมีความขัดแย้งเกิดขึ้นในบ้านในครอบครัวหรือกับบุคคลภายนอก มีโอกาสในเรื่องของการสูญเสียการกระทบกระทั่งกันหรือมีข้าวของชำรุดเสียหายไม่ว่าจะเป็นแง่มุมของสิ่งที่เกิดขึ้นจากภัยธรรมชาติหรือเกิดขึ้นจากมนุษย์นะก็มีโอกาส การคาดหวังต่างๆในระยะนี้เจ้าชะตาไม่ควรที่จะคาดหวังสิ่งที่ มันมีความไม่แน่นอนหรือเป็นความคิดที่เราเข้าข้างตัวเองเนาะเพราะว่ามันเป็นภาพรวมของหน้าไพ่ที่สื่อขึ้นมาให้เราเนี่ยเข้าใจในเรื่องของสัจธรรมนะนั่นก็หมายความว่าอาจจะมีอะไรที่เราคาดหวังรอคอยนะมันอาจจะไม่ได้มาหรืออาจจะไม่ได้เท่าที่เราคาดหวังหรือเราต้องการไว้ เช่นช่วยเขาไปเขาไม่ช่วยเรากลับมาช่วยเราไม่เหมือนที่เราเคยช่วยเขาหรือความรักที่เราให้เขาไปมากมายนะแต่ทำไมเขาให้เรากลับมานิดเดียวหรือไม่ได้ความรักกลับมาเลยมันจะเป็นแง่มุมที่เราเนี่ยจะต้องเข้าใจชีวิตให้มากๆหรือการทำงานเนาะอาจจะมีโอกาสที่จะทำอย่างเต็มที่แต่ได้รับผลตอบรับตอบกลับมาไม่มากเท่าที่ควรก็เป็นไปได้ด้วย อาจารย์ก็ขอเน้นย้ำนะว่าเป็นช่วงจังหวะที่เราเนี่ยจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของสัจธรรมเพราะเป็นแง่มุมของวิบากกรรมเคราะห์กรรมต่อเก่าๆเนี่ยติดตามขึ้นมาด้วย การสร้างบุญสร้างกุศลในระยะนี้จะส่งผลในด้านที่ดีนะจะได้ทุเลาเบาบางลงไปจากหนักก็จะกลายเป็นเป็นเบาได้ ส่วนในด้านที่ดีในระยะนี้เจ้าชะตาก็มีโอกาสเนาะในเรื่องของการที่จะได้รับทรัพย์มีโอกาสที่จะได้ใช้เงินใช้ทองมีโอกาสที่จะได้สิ่งของที่พึงประสงค์ การงานการค้าการขายธุรกิจต่างๆในระยะนี้ค่อนข้างส่งผลดีมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น ซึ่งจะทำให้เจ้าชะตาเนี่ยมีความมั่นคงได้ เพราะเป็นหน้าไพ่เนี่ยที่ให้ความหมายมาในลักษณะของการได้เงินก้อนหรือการได้ทรัพย์สินต่างๆที่เป็นชิ้นเป็นอัน ก็ถือว่าในระยะนี้เนาะก็มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกันพอสมควรเลย สุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขออนุโมทนาบุญกับกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านที่ได้มีโอกาสร่วมบุญร่วมกันสร้างร่วมกันบูรณะวัดร้างในโอกาสนี้นะในช่วงปีใหม่นี้ก็ขอให้อานิสงส์ผลบุญเหล่านี้ได้เป็นมหาบุญมหากุศลติดตัวเราไปให้พวกเราทุกคนทุกท่านมีแต่ความสุขความสำเร็จความเจริญมีโชคมีลาภสมดังความมุ่งมา่ปรารถนากันทุกคน ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับสาธุสวัสดีครับ